ยิ้มด้วยพี่เหว่งทำแบบในโฆษณา
ทำแบบโฆษณายิ้มยิ้ม เวลากดอะพยายามเอาแบบว่ามือแบบแนบๆเข้าไปที่ผิวนะคะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละใช่เหรอตู
ใช่เหรอ
เป็นบันนี่แล้ว
พร้อมกระโดด
สวัสดีครับ
อันนี้เหมือนนักข่าวอะ
ผม เติ๊ด บิวตี้บล็อกเกอร์อันดับ 2 และน้องตู่ Soundtiss บิวตี้บล็อกเกอร์อันดับ
ค่ะ
1 ของเมืองไทย สำหรับพี่ไง Soundtiss อันดับ
สำหรับโอเคหนึ่งในใจ
1 เทพลีลาอันดับ 2
วันนี้เราจะมาให้พี่เหว่งนะคะมาเป็น Night Routine สไตล์ Beauty Blogger
Night อะไรนะ
Night Routine
ก็คือทำตอนคืนบ่อยๆ
ใช่
น้องบำรุงทุกวันใช่ไหมถูกไหม
บำรุงทุกวันค่ะคือจริงๆการบำรุงอ่ะมันสำคัญมากเพราะว่าต่อให้คุณจะแบบว่าหน้าเป็นสิวแล้วเป็นสิวอ่ะแต่ว่าเราก็ต้องบำรุงทุกวันเพื่อทำให้ผิวหน้ามันชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่การทำความสะอาดผิวหน้าด้วยเมคอัพ <laughs> ปกตินี่แบบว่าบำรุงผิวหน้าบ้างไหมคะ
ไม่ครับศูนย์เป็นศูนย์เลยครับผม
ไม่เลย แล้วส่วนใหญ่ผู้ชายจะแบบไม่บำรุงผิวหน้าแต่ผิวจะดีกว่าผู้หญิงมาก
ปึ๊บ
เนี่ยบำรุงทุกวันดูเด็กก็เป็นสิวอยู่ดีนี่เราก็จะเช็
ไปทางไหน
ดตามแนวรูขุมขนปกติเนี่ย
อ๋อตามรอยเหี่ยว
<laughs> ปาดสองข้างแบบนี้เลยก็ได้เพื่อความรวดเร็วใช่ใช่ เช็ดออกแล้วตรงจมูกแล้วก็เช็ดออกแล้วก็พยายามปาดขึ้นแบบนี้ใช่
โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องสอนเติ๊ดมั้งเติ๊ดถนัด
พี่เคยได้ยินมาว่าเวลาเช็ดรีมูเวอร์ต้องเอาขึ้นอย่างนี้ ขึ้นอย่างนี้
ไม่ว่าจะขั้นตอนไหนก็ตามการลงครีมหรือว่าการเช็ดหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเช็ดตามแนวรูขุมขนทาครีมตามแนวรูขุมขนอะไรเงี้ยค่ะ
พี่ไม่ชอบหน้าเปื่อยออกกล้อง
<laughs> หนูหน้าสดอยู่ตอนนี้
พี่ไม่อยากนะ ดูพี่ไม่ได้สดนะพี่บอกก่อนคนดูถามเข้ามาเยอะนะพี่เติ๊ดทำอะไรหน้าใสขึ้นอะไรเงี้ยแต่งหน้าครับ
Makeup no makeup
เมคอัพใช่
ปาดขึ้นแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้เติ๊ดนี่ไม่แปะ cushion ออกไปจากบ้านไม่ได้นะ
จริงเหรอ ต้องลง conceal อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตลอดเลย
แต่พี่เหว่งก็ฝากซื้อนะ
แต่ตอนหลังมึงเอาไปนะ กูใช้ไป3 ทีเอง
เฮ้ยนั้นหน้าใสอะไรวะ
ว่า แต่หน้าใสมากอะ
ผมปรับเมื่อกี้ผมเพิ่งไปปรับกล้องมา
จริงปะเนี่ย
ยอกยอก
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องคอนี่แบบว่าถูขึ้นถูขึ้นใช่
โอ้ย เรา ไม่ใช่ท่า
ทำไมทุกคนผู้ชายทำท่านี้แบบลำบากมากเลย
แค่นี้เองพี่ทานนิดหน่อย
โชว์กล้องเลยโชว์กล้อง
อ๋อ
มีมือปล้อง
ตู่สอนพี่ไปด้วยนะ
ใช่ค่ะต้องทำงี้
พี่ใฝ่ฝันมานานแล้วรู้ป่ะพี่อยากเป็น beauty blogger ผู้ชาย
จริงเหรอ นี่สำลีขาวมากเลยนะเนี่ยแสดงว่าแบบว่าผิวหน้าสะอาดมากๆ นี่เราต้องปัดขึ้นค่ะปัดขึ้นอย่าปัดลงอย่าปัดลงใช่เดี๋ยวหน้าเราจะเหี่ยว เราจะพึ่งโบท็อกซ์อย่างเดียวไม่ได้
เพิ่งไปโบมายังเหี่ยวอยู่
ไม่เหี่ยวแล้วอ่ะโอเคสำลีขาวสำลีขาวเอ้ย beauty blogger
ซึมซับ
ซึมเศร้า
ซึมซับแหละ
เราก็จะมาล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้ากันอันนี้ก็ง่ายๆค่ะทำให้ผิวหน้าของเราเปียกก่อน
จุ่มหน้าลงไปเหรอคอยดูนะเดี๋ยวพี่เหว่งก็จะจุ่มหน้าลงไปเลย ปึ๊บเดี๋ยวตัดไปที่พี่เหว่งจุ่มหน้าลงไปเลยนะครับ3 2 1
ว่าแล้ว
ตามที่บอกจริงด้วย
ใครนินทา
เปล่าจ้า ไม่มีจ้า
ไอบิว
นี่ ถูๆกับมือก่อน
ปึ๊บ ถูๆกับมืองี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะถูๆกับมือก่อนแล้วค่อยมาวนๆที่หน้า ใช่เพื่อทำการ warm เขาก่อน
มือสะอาดละ
<laughs> แล้วก็ถูที่หน้าค่ะ
เอ๊ะ
ค่อยๆวนๆไปที่หน้า
วนยังไงอ่ะ
วนๆ
<laughs> วนทางไหนอ่ะวนอย่างนี้เหรอ
<laughs> วน
อย่างนี้ใช่ไหม
วนทำไมเป็นคนชอบวนเข้า
อ่ะวนออกเหรอ
ใช่เราวนออก
เธอก็บอกสิทวนเข็ม
พยายามแบบวนๆด้วยปลายนิ้วอะไรอย่างนี้ ใช่ ค่อยๆวนในทั่วหน้า
รู้สึกเลยรู้สึกเลย
จริงๆบางคนเขาไม่ได้ใช้มือล้างหน้าด้วยนะเพราะว่าเขารู้สึกว่ามือมันมีแรงสถิตที่จะแบบไปถูกับหน้าแล้วทำให้เกิดริ้วรอย
เราใช้อะไรล้าง
บางทีเขาก็มีแบบอุปกรณ์อย่างอื่นในการล้างอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ล้างหน้า
ใช่ล้างหน้าอุ้ยไม่ต้องบอกด้วย
ต้องล้างครับผม
โอเคโอเค
ต้องล้างอยู่แล้วครับ
<laughs> ล้างจริงจัง
ล้างเบาๆพี่
โอ้โหไม่พังเลย
ไม่มันเปียก
ซื้อใหม่ดิวะ
ค่อยๆซับแบบสวยๆต่อไปนะคะ
นี่คืออะไร
อันนี้จะเป็นสครับซึ่งจริงๆต้องหน้าเปียกก่อน <laughs> ลงน้ำก็ปกติมันต้องเช็ดก่อน
นายเช็ดทำไม อันนี้คือบิวตี้บล็อกเกอร์ ใช่ป่ะ
ใช่อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งในใจพี่เติ๊ด
เราอันดับสอง
แล้วอันดับสองเหรอ
เอาไม่รู้
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ค่ะ
ถูทั่วหน้าเลยไหมใช่ไหมครับ
ถูทั่วหน้าใช่ถูเบาๆเป็นวงกลมค่อยๆถู
สครับนี่คือการสครับที่แก้มอย่างเดียวเหรอครับ
ทางหน้าเลยค่ะจมูกคางหน้าผาก
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจจะเน้นตรงบริเวณปลายจมูกเพราะมันจะมีพวกสิวเซียนอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยสครับสิวเซียนออกไป
ทำไมต้องวนออก
เวลาที่แบบว่าเราปาดออกหรือว่าวนออกแล้วมันจะเป็นตามแนวรูขุมขนของเรา
แต่ถ้าวนเข้ามันก็ย่นดิ
ใช่ถ้าวนเข้ามันจะแบบ
ถึงว่าหน้าเหี่ยวช่วงหลังกูวนเข้าตั้งแต่14แม่
วนได้ทั่วหน้าเลย
วนออก
ส่วนใหญ่ผู้ชายอ่ะจะไม่ค่อยมีสิวแต่ว่าผิวจะแบบไม่ค่อยละเอียดผิวมันจะมีความสาบผู้หญิงแต่ส่วนใหญ่เวลาใช้สครับแล้วอ่ะผิวจะนุ่มแบบนุ่มมากจะเห็นความแตกต่างชัดมาก
เราก็เอาน้ำที่มันเปื้อนอันนี้
จ <laughs> ริงๆแล้วเราควรเอาน้ำสะอาดล้างนะคะ
โอเคอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ
<laughs> ตัวอย่าง หน้านุ่มขึ้นไหมคะพอสครับแล้ว
ยังนะ ต้องนุ่มเหรอต้องบอกว่านุ่มใช่ไหม
ไม่ต้องได้
เออนุ่มขึ้นแล้ว เอ้ยสครับนี้มันติดแน่นว่ะ
ยัง ยังไม่ออก ยังไม่ออก
นี่ใส่กาวมาเหรอ
โอ้
เหนื่อยไหมคะมาทำอะไรอย่างนี้ออกกล้อง
เหนื่อยกว่าจะได้นอน
<laughs>
นี่คือรูทีนของ
ของคนขยันจะทำอะไรแบบนี้
มันคือการจัดเต็มเลยนะจัดเต็ม
แต่ว่าจริงๆแล้วแบบว่าคนเกาหลีอ่ะทำขั้นตอนแบบเนี้ยทุกวันแล้วคนเกาหลีผิวดีมากเฮ้ยเนี่ยหน้าผ่องมากเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย เล่น
โทนเนอร์นี่คืออะไรครับ
โทนเนอร์ก็จะช่วยเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้มั่นใจว่าผิวหน้าของเราสะอาดจริงๆแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วย
แปลว่าทุกครั้งที่ล้างหน้าคือจะตบด้วยโทนเนอร์ตลอดเวลา
ถูกต้องซึ่งโทนเนอร์เนี่ยเราก็ต้องใช้สำลีด้วย
ปกติบีบใส่หน้าเลย จริง
ก๊อปตามเลยพี่เติ๊ด
นี่พยายามก๊อปอยู่เนี่ยดูอยู่เนี่ย
ใช่นี่แล้วก็ถูไปอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะเราก็เช็ดเบาๆถูขึ้นอย่างนี้ถูขึ้นจมูกแล้วก็จริงๆนะเราต้องปาดตั้งแต่จมูกอย่างนี้ ปาด ขึ้นอย่างนี้ <laughs> ปาดแบบนี้เพราะว่ามันจะตามแนวรูขุมขนนะคะตามแนวต่อไปเราก็จะมาลงเป็นตัว moisturizing นะคะ
Moisturizing
มันจะเป็นการเตรียมผิวเพื่อให้รับการบำรุงขั้นต่อไปได้ดียิ่งขึ้นนี่ค่ะ
พี่เหว่งทำหน้ามีความสุขหน่อยดิเราบำรุงผิวอยู่นะ
เราต้องมีความสุขกับการบำรุงผิวหน้า
มีความสุขหน่อย
ขั้นตอนมันเยอะ ทำไงต่อนะหมุนเหรอ
แล้วก็มา warm ที่มือสองข้างแบบนี้ค่ะ
โอ้ยจริง
มาถูๆที่มือนิดนึง
ไม่ใช่ละ
ทำไมอ่ะ
Soundtiss ถือว่าแชร์ความรู้กันแล้วกันนะ
โอเคมายังไง
มันต้องไปอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันเป็นน้ำค่ะอันนี้มันเป็นน้ำเราก็ต้องถูๆก่อนแล้วค่อยกดนะคะค่อยๆกด
อ๋อกดเหรอเกือบม้วนแล้วไง
ใช่ กดลงไปเป็นน้ำตบ
อ๋อไม่บอกอ่ะ เคยใช้
มอยเจอไรเซอร์เป็นครีมไม่ใช่เหรอ
มันมีหลายแบบค่ะแล้วแต่แบรนด์ว่าเขา
แต่ถ้าเป็นน้ำจะทำแบบนี้มันจะเป็นตับตบ
ใช่ถ้าเป็นน้ำเราต้องแบบตบใช่ค่ะ กดอย่างนั้นเลยใช่ค่อยๆกดต้องทำหน้าเหมือนในโฆษณาด้วยนะแบบ
ยิ้มด้วยพี่เหว่งทำแบบในโฆษณา
ทำแบบโฆษณายิ้มยิ้ม เวลากดอะพยายามเอาแบบว่ามือแบบแนบๆเข้าไปที่ผิวนะคะ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละใช่เหรอตู
ใช่เหรอ
โอ้ ใช่ใช่ ค่อยๆกดเหนื่อยไหม
พี่แย่แล้วนะตั้งแต่ทำคลิปอะคือพี่ออกจากบ้านก็ช้านอนก็ดึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แต่งหน้าอีกมันยากขึ้นทุกวัน มาเจอเธออีกรับรอง ไปไม่นอน
ต่อไปเราก็จะมาแต้มสิวกันปกติแต้มสิวก็จะแบบทางขั้นตอนสุดท้ายก็ได้หรือว่าขั้นตอนแรกก็ได้แต่ทีเนี้ยแต้มสิวตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นเจลมันก็จะเนื้อบางเบาเพราะฉะนั้นเนื้อบางเบาเนี่ยเราควรที่จะเอามาอยู่ในขั้นตอนแรกๆใช่ถ้า
ปกติเราลงที่นิ้วเราไม่ได้ลงแบบนี้ใช่ไหมสิ่งที่เวลาลงครีมลง
จริงๆแล้วแต่คนปกติถ้าหนูอยู่บ้านหนูจะลงที่หลังมือ
เพราะอะไรถึงลงหลังมือ
เพราะมันถนัดค่ะ
ไม่น่ารู้สึกไม่ค่อยถนัดเลย
<laughs> บางคนจะ <laughs> หนูว่าถนัดหลังมือแล้วก็ปาดแล้วก็มาแบบถูๆอย่างนี้
ปาดแล้วค่อยถู
ใช่มาถูๆที่แบบว่ามา warm
ถ้าเธอจะปาดนี่เรามาถูเธอลงนี่เลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวลงนี่เลยก็ได้
อันนี้คือเป็นทาทั้งหมดหรือว่าแต้มครับ
จริงๆแล้วเนี่ยสิวอะจริงๆเขาก็ให้แต้มเป็นบริเวณแต่ว่าถ้าใครที่มีสิวเนี่ยแบบค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ลงไปอย่างนี้ได้เลยเพราะมันเป็น BHA สิวออกอย่างนี้
ถูออกด้วยเหรอไม่บอกก่อนถูเข้าอยู่แล้ว
ใช่
ถูออกทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะอ่ะซึมแล้วนะคะ ดูเป็นงานมากเพราะว่าดูมาหมดแล้วพอเราลงไปสักพักเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มแบบว่า
เหนียว
หนึบๆอย่าพูดว่าเหนียว
หนึบหนึบ ว่าไงต่อนี่เที่ยงคืนแล้วนะครับ
ต่อไปจะลงเซรั่ม เนี่ยหนูจะลงหลังมือแล้วนึกถึงคำพี่เติ๊ดว่าลงหลังมือทำไม ลงปลายนิ้วเลยก็ได้ค่ะ warm ก่อนนิดนึง ใช่ แล้วก็แต้มไป5จุด
5 จุดเหรอไม่ต้องบอกนะเดี๋ยวลองดู
ใช่ เอาได้
1 2 3 4 5
นี่ ในที่สุดเราก็ได้จุด5จุดแล้ว
นี่ความจริงนี่เป็นสิ่งที่พี่ทำทุกวันอยู่แล้วนะครับ
แล้วเราก็ เหมือนเดิมค่ะเกลี่ยตามแนวรูขุมขนของตัวเองจะบอกว่าใครที่ไม่เคยแบบว่าใช้วิธีการแบบปาดตามแนวรูขุมขนนะใครที่ช่วงที่ทำแรกๆอ่ะจะรู้สึกเลยว่าผิวแบบเนียนขึ้นเพราะว่าเหมือนตัวสารบำรุงต่างๆครีมอ่ะมันเข้าแบบซึมได้ดีมากยิ่งขึ้นถ้าเราลงอย่างถูกวิธีอะ
สดใสไหมล่ะ
สดใส <laughs> สดใสซับซ่า
ถูเอาถู
สูตรนี้คือแบบว่าทำไปคุยกับกล้องไปด้วยตลอดเลยนะ
จริงป่ะ
พี่ไม่มองกล้องสักแอะนะพี่สื่อสารคนดูหน่อยได้ไหมครับ
ใช่
ดูกันอยู่ป่ะครับเนี่ย ดูกันอยู่ป่ะครับเนี่ย <laughs> อาจจะไม่ค่อยน่าดูนะครับ
อ่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลง eye cream กัน
ใต้ตาหรือเปล่าครับ
ถูกต้องใต้ตาค่ะเราก็จะลงที่นิ้วนาง warm ที่นิ้วนางด้วยกันก่อนใช่
นิ้วนาง
<laughs> จุดไปที่ใต้ตาค่ะ
เธอถึงนอนดึกไง
ใช่ เราซื้อ eye cream ราคาแพงมาเพื่อทาที่ใต้ตาแล้วเราก็ทานนานจนเรานอนดึกแล้วเราก็เลยไม่หายใต้ตาดำสักทีนึงจิ้มจิ้มลงไปก่อนแล้วก็ค่อยๆถูพยายามวนให้มันขึ้นไปอย่างนี้ดึงหนังตาขึ้นอะไรอย่างนี้แบบถูเหมือนนวดเหมือนเรานวดตาไปด้วยแล้วก็อาจจะถูๆที่หางตาอย่างนี้ซะหน่อยเราจะได้ไม่มีตีนกา
ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
ฉีดโบท็อกก็ได้นะ ถ้าโยนอ่ะพี่เพิ่งฉีดมาดูหน้าผากพี่ดิ
<laughs> อันนี้เราก็เป็นการแก้ปัญหาสำหรับคนที่
หน้าผากผมเรียบกิฟ
เราก็แบบใช้เงินแก้ปัญหา
พี่เพิ่งไปเติมมา
หนูอ้วนขึ้นหนูก็ไปฉีดแฟตหนูก็ใช้เงินแก้ปัญหา
เรื่องบิวตี้พี่อาจจะรู้น้อยนะเรื่องแบบครีมเคิร์มแต่ถ้าเรื่องศัลยกรรมอะไรเงี้ย <laughs> ปรึกษาได้เลย
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ sleeping mask
อุ้ยอยากทำมานานละ ไหนมีรสอะไรบ้าง
ลด <laughs> นี่ของพี่เติ๊ดจะเป็นสูตรสีฟ้า
ของดีต้องเอาไว้ข้างหลังนะครับ
ค่ะ
8 hour full night sleep overnight mask เนื้อเจลใสสูตรเข้มข้นนะครับสดชื่นสบายผิวไม่เหนอะหนะฟื้นบำรุงผิวนะครับล็อกความชุ่มชื้นยาวนานถึง10ชั่วโมงถึงจะบอกว่าเป็น8 hour นะครับแต่ว่ามันล็อกผิวถึง10ชั่วโมง8 hour นี่คือทาแล้วเหมือนนอน8ชั่วโมงเลย
เหมือนเราหลับเพียงพอ
เหมือนหลับแบบเต็มเต็ม8 ชั่วโมง
ใช่ไหมที่จริงๆเรานอนดึกของพี่เหว่ง
น้ำผึ้งเหรอ มะนาวใช่ไหมล่ะมะนาวนี่อ่านให้
โอเคได้เลย
One Night Brightening Overnight Mask มาร์กเนื้อเจลที่ช่วยฟื้นฟูผิวลดเลือนความหมองคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอให้แลดูกระจ่างใสอย่างอ่อนโยน
ใช้สูตรนี้เลยสีเขียวอันสุดท้ายแล้ว
Calming Cica Sleeping Mask มาร์กเนื้อเจลสีเขียวสูตรเข้มข้นปลอบประโลมผิวเพื่อผิวบอบบางแพ้ง่ายและผิวที่เป็นสิวง่าย
เอ๊ ย
ปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวครับ
คือตัวซิก้าเนี่ยมาช่วยแบบปลอบประโลมผิวแหละ
เฮ้ยจริงเหรอครับซิก้านี่คือซิก้าความหมายเดียวกันเลยป่ะครับใช่ป่ะไม่ใช่คนละอย่างครับ
ใช่ใช่ มันเป็น น่าจะคนละอย่าง
สีสวยมากเลยครับผม
ใช่
เป็นสีแบบมะฮอกกานี
ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับ
มาฮอกกานีมันเป็นไม้ไม่ใช่เหรอ อ่ะเขามีที่ตักให้เราตัก
ใช้เยอะไหม
นี่ไงเดี๋ยวหนูทำให้ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยใช่
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย
sleeping mask คือส่วนใหญ่เขาจะแบบโบกที่หน้ากันเลยเนื้อเขาเป็นเนื้อเจลเนาะ
ดูน่าทานมากนะครับเหมือนเยลลี่เลยอ่ะ
โอเค เออแต่เหมือนเยลลี่ทีนี้เราก็ต้องตักน้องเข้ามาแล้วก็ปาด
อ๋อต้องเรียกสินค้าว่า
เออใช่ทุกคนจะเรียกสินค้าว่าน้อง
รู้สึกหอม
ใช่มันหอม
หอมเหมือนมีกลิ่นมะนาวอยู่เลยพี่รู้สึกเลยว่าหน้าพี่เนี่ย เปียกอยู่ รู้สึกชุ่มชื้นไปหมดเลย
ใช่มันชุ่มชื้น
ปลายจมูกนี่
เก็บไว้ทีหลัง
เย็นสบาย
ใช่มันจะเย็นๆใช่ไหม
ท่านี้แปลกมากอ่ะ ท่านี้มันดูยากอ่ะ พี่เตยลอง
ทำแบบสวยๆ
อ๋อทำไมทำได้วะ
เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยเสร็จแล้วใช่เนี่ยทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแบบว่าซึม
ซึมเข้าไปในหน้า
โอ้ยถูกต้อง
เราไม่ต้องตบเหรอไม่ต้องตบเงี้ยเหรอทำไมไม่มีแบบนี้เลยพี่รอมาตลอดเลยเนี่ยสิ่งที่พี่ทำเป็นประจำไม่ทำเหรอ
จริงๆอ่ะทำก็ได้เนี่ย
สวยดีสุด
เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการดูแลผิวหน้า Night Routine แบบ Soundtiss แล้วพวกเราก็ดูแบบ
อย่ายิ้มเยอะมากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้
อ๋อไม่นะ
อ่ะเร็วๆ
มีรอย
ง่วงแล้วแหละ
มีรอย
อ๋อเป็น
ทาเสร็จแล้วแบบต้องนอน
ถึงเวลานอนแล้วนี่
อ๋อต้องนอน
ถึงเวลานอนแล้วบ่าย 3แล้วนี่ก็เลทมากนะ
yes ใช่ปกติต้องนอนตอนบ่ายอ่ะ
Cute Press Sleeping Mask นะครับหรือว่า Mask เจลหน้าใสทั้ง 3 สูตรตรงหน้านี้นะครับเลือกใช้ได้ตามปัญหาผิวของคุณได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าแบบนี้สำหรับคนที่พักผ่อนน้อยนะครับผิวหน้าดูโทรมแบบนี้
หรือจะเป็น
อย่างใจเย็นครับใจเย็นครับหรือคนที่ผิวหน้าเนี่ยขาดความชุ่มชื้นนะครับอันนี้เหมาะกับผมครับ
หรือจะเป็นสีนี้คนที่ผิวดูหมองคล้ำและมีจุดด่างดำแบบนี้
ไม่เห็นมีเลย
บ้า
และสีเขียวนะครับสำหรับผิวที่มีแนวโน้มเป็นสิวผิวแพ้ง่าย
มีทั้งแบบกระปุกนะครับในราคาเพียง 399 บาทหาซื้อได้แล้วนะครับที่ Q Press Shop หรือว่า www.qpress.com และแบบซองนะครับ มีวางขายแล้วที่ 7-Eleven ในราคาเพียงซองละ 39 บาทเท่านั้นครับ แล้วก็ยังมีช่องทางใหม่นะครับ ก็คือสามารถสั่งซื้อได้ผ่านบริการของ Grab Mart นะครับ ก็สะดวกรวดเร็ว หล่อได้ทันที สวยได้ทันใด แบบพวกเราเทพลีลาบอย Beauty Blogger อันดับ 2 เพราะว่าอันดับ 1 เราคิดว่าเราให้ Soundtiss ดีกว่า
อันดับสองของไหนของอะไร
ของโลกเลย
เฮ้ย
ของเราดีกว่า
แล้วผมไม่ได้พูดอ่ะ
สำหรับวันนี้เทพลีลาและ Soundtiss ใครชอบดูอะไรสวยๆ งามๆ ก็ไปตามได้ที่ช่อง Soundtiss นะครับ และ Q Press Sleeping Mask ขอลาไปก่อนครับ 3 2 1 สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เทพลีลา เทพลีลา